สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ก้อยกันกวีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราดูดวงตามวันเกิดกันรายสัปดาห์ค่ะ ระหว่างวันที่ 29 มีนาคม ถึงวันที่ 4 เมษายนค่ะ ดูเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพตามลำดับนะคะ เราจะหยิบไพ่มาแล้วเราก็จะอ่านตามความหมายของไพ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันนะคะว่าวันเสาร์คนวันเสาร์ในรอบสัปดาห์นี้มีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ หยิบมา ไพ่การงานค่ะไพ่พระฤาษีนะคะ คนวันเสาร์ในรอบสัปดาห์นี้จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมหรือความผันแปรที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ก็มีความหนักแน่นมีคุณธรรมและมีหลักการที่ดีค่ะ แต่ในช่วงนี้หากมีการเจรจาต่อรองทางการค้า คนวันเสาร์ต้องขยันและต้องอดทนให้มาก ใช้วาทศิลป์หรือการชิงไหวชิงพริบนะคะ จะเกิดความสำเร็จจะได้ผลประโยชน์ค่ะ หากมีปัญหาจะมีผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาและหาทางช่วยแก้ไขนะคะ ใบที่2ค่ะ เรื่องของการเงินไพ่7ดาบนะคะ การเงินมีความคล่องตัวดีค่ะ ได้รับเงินค่าคอมมิชชั่น ได้รับเงินปันผล จะได้เงินจากงานเก่าๆ หรือเงินที่เราติดตามนะคะ หรือเป็นงานเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับตัวแทนนายหน้า แต่หากทำงานกับหุ้นส่วนนะคะ สัปดาห์นี้จะต้องระวังนะคะ อาจจะมีความขัดแย้งรู้สึกว่าหุ้นส่วนเอาเปรียบ หรือมีเงื่อนไขมีการเปลี่ยนแปลง ก็เลยสร้างความอึดอัดให้กับเจ้าชะตานะคะ ใบที่3ค่ะ ความรักของคนมีคู่นะคะ หยิบมาเป็นไพ่3ไม้เท้าค่ะ มีความมั่นคงดีนะคะ มีเกณฑ์จะทำงานร่วมกับคนรัก หรือกำลังหางานเสริม หรือกำลังคิดว่าจะทำอะไรดีโดยการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม แต่ก็รอจังหวะโอกาสดีๆนะคะ แล้วจะลงทุนทำธุรกิจร่วมกันค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีนะคะ หรือบางท่านเนี่ยแต่งงานแล้วเนี่ยก็มีเกณฑ์จะมีข่าวดีเรื่องบุตรธิดาค่ะ ใบที่4นะคะ เรื่องความรักของคนโสดค่ะ หยิบมาเป็นไพ่เดอะสเตนนะคะ คนโสดความรักไม่โดดเด่นนะคะ บางทีคุณมีความพร้อมทุกอย่าง แต่คนที่เข้ามาก็มักจะมีปัญหามาให้คน วันเสาร์ช่วยแก้ไขบางครั้ง ถ้าหากมีความรักกับใครก็อาจจะมีปัญหากับเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักของคนโสดไม่โดดเด่นค่ะ ก็ยังโสดไปก่อน แต่ก็จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ใบที่5ค่ะ เรื่องสุขภาพค่ะ หยิบมาไพ่10ไม้เท้า ก็คงจะต้องระวังเรื่องของการหักโหมทำงานหนักนะคะ ระวังการเกิดอุบัติเหตุในขณะปฏิบัติหน้าที่ หรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับการสะดุดหกล้มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเรื้อรังเนี่ย ถ้าหากท่านใดรู้สึกว่าสุขภาพไม่ดีก็ควรจะถึงเวลาไปเช็คสุขภาพบ้างนะคะ ทีนี้เราจะมาดูอีกใบหนึ่งค่ะ ใบที่6ค่ะ การทำบุญเสริมดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ไพ่3ดาบนะคะ คนเกิดวันเสาร์ มีพลังจากการบำเพ็ญเพียรหรือมีความรู้สึกที่อยากจะสวดมนต์ทำสมาธินะคะ หากท่านใดทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ ก็แผ่ เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือสัมภเวสีนะคะ จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย หรืออันนึงเป็นเรื่องของการทำบุญนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ แล้วก็ขอขมากรรม และก็ หากมีเวลาก็เหมือนกับว่าไปทำบุญลงศพนะคะ เพื่อที่จะได้เสริมดวงชะตานะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คิดทำสิ่งใดก็มีผลสำเร็จ แล้วก็มีกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ เอาละค่ะ อาจารย์ก้อยก็ดูแบบกว้างๆค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ